นะได้เดินทางมาถึง 4 รูป
มีน้ำฟรีมีไอติมฟรี มี
นะ
มีขนมจีน
ขนมจีนฟรี
ที่มาร่วมในส่วนของ
แล้วก็มีข้าว
มีข้าวด้วยไปลง
ไม่
การ
ทานด้าน
ให้
ยก
โน้น
เป็นโรงทานนะเดินไปอร่อยอร่อย
ฉัตร ในวันที่
เห็นไหมมาที่นี่มีของกิน
นี่ก็อร่อย
25 มิถุนายน
ด้วยมีดนตรีดูฟรีด้วย
ไอติมนี่ก็อร่อยมาก
ที่ผ่านมา
สำรวจห้องน้ำเปล่า
รวมถึงไตรมิตร
แม่นัทแม่นัทหนาวเหรอ
วิทยารามนะก็
อ้าวขอบคุณมากแม่นัทหนาวเหรอ
เป็นประธานฝ่ายบรรพชิต
แม่นัทหนาวเหรอแม่นัท
ในการที่เจิมแป้ง
แม่ คนอื่นก็ถือพัดกันน่ะทำไมแม่หนาวอ่ะ
เทียนชนวนจุดเทียนชัยในการที่ประกอบพิธีพุทธาภิเษกนะก็เป็นว่าเป็นเมื่อวานนี้นะโยมนะ
กินไอติม แม่กินไอติม แม่เลยหนาว
โดย
แม่ใส่เสื้อกันหนาวมาเลยค่ะ
มีเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์นะได้เจิมแป้งใบพลู
ครูสุมิตาก็หนาวไปยันครูสุมิตาก็หนาวอ่ะ
ดับเทียนชัย
เรื่อยๆวันนี้
ใส่เสื้อกันหนาวกัน
ในช่วงที่
ใส่เสื้อกันหนาวกันค่ะ
เมื่อวานนี้นะก็
เดินไปสุดหลังโบสถ์เลยนะจะเจอเลย
เขาบอกมีขนมจีน
ถือว่า
เลี้ยงด้วยค่ะ
นะได้
มีน้ำ
กินกันไหมไป
มี
ด้วยค่ะ
กินกันไหม
พิธีสำคัญ
ญาติมีกันไกล
การแม่นั่งตากฝนวันนี้แม่นั่งอาบแดดค่ะ
ในวันที่ 27 มิถุนายน
วันนี้ตากแดดเมื่อวานตากฝน
2567 นะสมัยที่หลวงพ่อนั้นยังมีชีวิตอยู่ก็ได้
อาบเมื่อวานตากฝนวันนี้อาบแดดแล้วค่ะ แม่และอันสู้ชีวิตมากนี่แม่อาบแดด
นะประกอบในส่วนของการทำบุญอายุวัฒนมงคลตลอด
เปิดเหรอ
แม่ก็ไม่หลบด้วยนะแม่ตากแดดกัน
ทุกๆปี นะซึ่งหลังจากที่พระเดชพระพิธีการนั้นก็ดำเนินเรื่อยไป
มีอาหารด้วยนะคะ แม่เราไปกินไอติมกินอาหารมีก๋วยเตี๋ยวมีขนมจีนด้วย
นะด้วยความราบรื่น นะและว่าสดชื่นเย็นฉ่ำทุกๆคนเลยเมื่อวานนี้นะวันนี้ก็หลวงพ่อก็ถือว่าเป็น
แม่ก็ไปทานอาหารกันแล้วค่ะ แม่นั่งตากแดดแม่บอกไม่ร้อนแต่แม่พัดค่ะ
ในส่วนที่ราบรื่นเช่นเดียวกัน
แม่สู้ชีวิตมากเลยค่ะดูตากแดดกัน
นะโดยเฉพาะญาติโยมที่เป็นลูกศิษย์ลูกหานะทั้ง3วันนี้ก็เดินทางมาโดยตลอด
ตากแดดกันค่
นะก็
ไม่ใช่เนี่ย
ะ
อนุโมทนาบุญกับคุณโยมทุกท่านนะฝาก
เอาน้ำพริกมาฝากพี่เป็ด มาตากแดดแอบอันนี้มา
อันนี้มิตรภาพแห่ง
บอกตอบด้วยนะโยมนะ
ไรอัน
ผู้ที่มาร่วมเปิดโรงทานนะทั้ง 3วัน
มีของฝากพี่แป๊ดด้วยนะคะ ตำอร่อยมาก
น้ำพริกกะปิซุป
นี้นะก็
แม่บอก
มะเขือ
อ๋อเห็นไหม
ช่วยให้วัดดอนเมืองของเราไม่อิ่มท้องช่วยญาติโยมกัลยาณมิตรกัลยาณ
ขยันทำมาหากิน ทำกับข้าวไปร้องเพลงไปคนเนี้ยมีแฟนแก่ป่ะแม่
ธรรมทั้งหลาย นะอุบาสกอุบาสิ
หล่อด้วย
รอเลย
กา
แฟนนัวสันติสุขอ่ะ
นะผู้ที่เป็นลูกหลานชาว
รอมาสันติสุข แล้ว
จริง
ดอนเมืองลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลายนั้น
บ้านช่องไปอยู่ตามเด็กน้อยอยู่เนี่ยแฟนไม่ว่าเหรอ
มาร่วมกันมาช่วยกัน
มาส่งทุกรอบ
นะเป็นกำลัง
รอแฟนมาส่งอีก
เป็นแรงสำคัญให้กับ
เวลากลับเร็วมันถามว่าเป็นไงกลับเร็วนายบอกว่าจะไปนานๆ
วัดดอนเมืองของเรา
เห็นไหม
นะก็อนุโมทนาบุญกับ
ความสุขของแม่เฮียง
เขารู้ว่าหนูชอบร้องเพลงเขาจะชอบให้หนูร้องเพลงให้ยุ้ยขึ้นเวทีเลย
ทุกท่านด้วย นะในวันนี้ในช่วง เย็นนี้ก็ยัง
เว้ย
นะมาร่วมเปิดโรง
น้ำตาจระเข้
ทำไมไม่ไปออกไมค์บอนดี้ล่ะ
ทาน นะแล้วก็ได้นำในส่วนของ
กลัวเขาต้องมาสัมภาษณ์มาถ่าย
น้ำตาจระเข้ร้องยังไง
อาหารมาเลี้ยงแก่เจ้าหน้าที่ทั้งหลาย
เดี๋ยว
นึกเนื้อก่อน
น้ำตา
นะก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วย
น้ำตาจ
นะสำหรับท่านที่
ระเข้
นะเดินทางมา
ร้องไห้แต่ใจยิ้มเล
ที่วัดดอนเมืองนะโยมนะ
ตรงเป๊ะกับลีลาเธอ ได้ดีมีใหม่ จำเป็นเสียใจด้วยเหรือ
นะก็มาร่วมทำบุญกันก่อนโยมนะมาร่วมทำบุญนะตักบาตรข้าวสารนะห่มผ้าพักปางปรินิพพาน
ถ้าจระเข้ มาเจอ มันคงเรียกเธอคุณอา
นะตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานร่วมทำบุญทำทานกันก่อนนะสำหรับท่าน
โอ้ ยเสียงดีตบมือ
ใจจะ วันนั้นได้ตังค์ไม่อ้อยเลย
ไม่เอาใจติ๊บแล้วเอาขึ้นต้นใหม่
ฉันจึงไม่ถามถึงใคร ถึงถ้ามีใครอยู่ในใจ งามเลิ ดเพียงไหน ไม่สะเทือน
อ๋อไม่เอาก็ร้องเก่งเนี่ย
ถึงเธอไปหาใครเคียงข้าง
เออคนนี้เสียงดี
และไปแล้วไปอยู่ข้า
และสำหรับ
ง
เสียงเครื่องบิน
เจ้าหน้าที่นะก็
แม้
ที่ช่วยกัน
เพียงวันเธอผ่าน
นะเก็บนู่นเก็บนี่ก็
มาเยือน
เราก็ร่วมกันนะโยมนะ
ก็สุขใจเหมือน
ก็ช่วยกัน
สวรรค์
นะทำความสะอาดเก็บโต๊ะเก็บเก้าอี้นะในช่วงค่ำคืนนี้ก็จะมีในส่วนของดนตรีด้วยนะสำหรับ
วันว่า ขณะที่เธอ อยู่ใกล้ กับฉัน
นะ
แต่ใจเธอนั้น ไปไหน
FC นะหรือว่า
ก็ช่าง จะค้างหรือไม่ค้า
ผู้ที่ นำรถมาจอดตรงหน้าพญานาคนะโยมนะอยากจะให้เลื่อนขยับสักหน่อยหนึ่งนะเว้นที่ให้ญาติโยมที่มา
ง ไม่เคยอ่าน คำขอ สัญญา ถึงฉันเป็นบ้านที่เท่าไร
งานในค่ำคืนนี้ได้ถ่ายรูปตรงหน้าพญานาคสักหน่อยนะเพราะว่าเดี๋ยวจะเอา
ฉันทนได้ทุกเวลา
สปอตไลท์นะไปส่องสักหน่อยโยม
แม้นวันใด เธอเก
นะช่วยขิยับรถสัก
ด เมตตา
2 คัน 3 คันตรงหน้าพญานาคสักหน่อย่
ก็แค เจอหน้า
นะสามารถที่จะไปจอดได้ที่หน้าบริเวณด้านในศาลาบำเพ็ญกุศลด้านในนะโยมนะ
อาทิตย์ละวัน นี่เราสมัครไปหมดนี่นะไงเธอยังได้5,000
นะ กรุณา